เมื่อหอมแดงสุกแล้วนะ ให้เราใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ เวลากินเนาะจะได้มีเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยนึงค่ะ จบครบเรื่องงานครัวทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูหลนปูเค็มมาฝากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีปูนะ วันนี้ค่ะจะเห็นปูมี2ชนิดค่ะ ก็คือเป็นปูเค็มและปูจืดค่ะ ส่วนของปูเค็มนะอุ๋ยใช้4ตัวค่ะ เพราะปูเค็มจะให้ความหอมนะ ต้องเป็นปูเค็มนะตัวนี้ค่ะ มันจะให้ความหอมนะ ส่วนปูจืดตัวนี้ค่ะ จะให้รสสัมผัสของเนื้อปูค่ะ ส่วนของปูจืดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะอุ๋ยก็จะใช้ประมาณสัก3ตัวค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็กะทิค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นกะทิกล่องนะวันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกเนาะ จะทานเมื่อไหร่เราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลย หมูสับค่ะ หมูสับ200กรัม สำหรับใครไม่ทานหมูสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่สับได้เลยค่ะ น้ำมะขามเปียก ส่วนของพริกนะอุ๋ยก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูค่ะ ใช้เป็นลูกโดดนะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดง พริกค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้พริกทั้งหมด4สีเลยเนาะ เพื่อความสวยงามของเมนูค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าเหลือง พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็พริกดำตัวนี้นะ สำหรับพริกเนี่ยสามารถปรับเพิ่มรสหรือใส่ได้เลยค่ะ ว่าอยากจะใส่พริกสีอะไรไม่ใส่อะไรก็ได้นะ แต่อันเนี้ยอุ๋ยใส่หลายๆสีเพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูค่ะ ก่อนอื่นนะ เรามาเตรียมส่วนของปูค่ะ อันนี้อุ๋ยก็ทำไว้ให้แล้วนะ อุ๋ยเผื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำจะได้มารู้วิธีการทำปูไปพร้อมๆกันนะคะ ให้เพื่อนนะ ดึงส่วนของตะปิ้งปูตรงนี้ออกเลยค่ะ แล้วเราก็ แกะส่วนของกระดองปูออก แกะตรงส่วนของตาตรงนี้นะออกเลยค่ะ แล้วเราก็ตัดส่วนของ ขาปูแหลมๆนี้ออกเลยนะ นี่ค่ะ วิธีการทำปูจืดตัวนี้ค่ะ ก็ทำเหมือนปูเค็มเลยนะ แล้วก็นมปูตรงนี้นะ ออกเลยค่ะ แล้วก็เอาขี้ปูตรงนี้ค่ะ ดึงขี้ปูตรงนี้ออกเลยนะ ตรงหัวตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอาออกเลย เพื่อนๆสังเกตเนาะว่าทำไมปูนะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะตะปิ้งปูที่ใหญ่แบบนี้นะ จะเป็นตัวเมียค่ะ ส่วนที่เล็กแบบนี้นะ จะเป็นตัวผู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้จะไม่มีไข่เนาะ แต่ถ้าเกิดตัวเมียบางครั้งก็จะมีไข่นี่ค่ะ ไข่เห็นไหมแต่ถ้าเป็นตัวเมียจะมีไข่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผู้จะไม่มีไข่ค่ะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกส่วนที่เป็นตะปิ้งใหญ่ๆค่ะ เป็นตัวเมียนะ และให้นำไปล้างน้ำเนาะนี่ค่ะ ก็นำไปล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเตรียมส่วนประกอบหอมแดงค่ะ ให้นำหอมแดงค่ะมาซอยเลยค่ะ สำหรับหอมแดงลูกเล็กนะอุ๋ยแนะนำค่ะ ถ้าเป็นลูกเล็กนะ ให้เราซอยเป็นแผ่นไปเลยค่ะ ไม่ต้องผ่าครึ่งเนาะ เพราะเวลาทานค่ะจะได้มีเนื้อสัมผัสเนาะ หั่นเล็กเกินไปค่ะ มันก็ไม่มีเนื้อสัมผัสค่ะ หอมแดงที่อุ๋ยใช้วันนี้นะคะ ประมาณ10หัวค่ะ ถ้าหัวเล็กกว่านี้ก็ให้เพิ่มปริมาณไปเลยค่ะ แล้วก็พริกค่ะ หั่นเลยค่ะ ส่วนของพริกนะ ให้หั่นมีความหนาประมาณสัก1เซนนะ อย่าหั่นบางเกินไปค่ะ ประมาณสัก1เซนนะ ส่วนของพริกค่ะ ให้เราหั่นนะ รวมกันได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะใส่พร้อมกันค่ะ ให้ความหนาประมาณสัก1เซนค่ะ อย่าหั่นบางเกินไปนะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมหอมและ พริกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตั้งหม้อเลยนะ แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ1กล่องค่ะ วันนี้น้องอุ๋ยก็จะใช้กะทิ2กล่อง กล่องละ250 ml นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานะใส่ปูเค็มลงไปเลยค่ะ เราจะต้มปูเค็มก่อนนะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ปูจืดค่ะ เพื่อลดสัมผัสของเนื้อปูนะ เวลาทานค่ะ ให้นำหมูสับค่ะ เทใส่ชามเลยเนาะ แล้วเทกะทิค่ะ ส่วนของกล่องที่2ไปนะ แล้วเราก็คนค่ะ เพื่อให้หมูสับของเรานะ ไม่เกาะกันเป็นก้อนค่ะ มันจะทำให้เมนูนี้ของเรานะข้นนะ เพราะหล่นค่ะ จะต้องข้นนะ ค่อยๆเทจะได้คนง่ายค่ะ เพื่อให้หมูสับนะแยกกันเลย ไม่เป็นก้อนเลยนะ เราจะขยี้หรือบี้จนไม่เป็นก้อนเลยนะ บางคนนะ จะเอาหมูสับไปปั่นพร้อมกะทิเลยเพื่อให้เขาละเอียดนะ ก็แล้วแต่เนาะสูตรใครสูตรมันค่ะ นี่อยู่ก็จะทำแบบให้มันมีเนื้อสัมผัสของหมูบ้างค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเทจนหมดเลยนะ นี่ค่ะ1กล่อง นี่ค่ะ เมื่อเขาแยกตัวออกจากกันแบบนี้แล้วค่ะ ให้เราใช้ไฟกลางมาทางอ่อนนะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ เพื่อให้ มีกลิ่นหอมของเนื้อปูนะ เห็นไหมสังเกตดูค่ะว่าเขาเริ่มที่จะแบบข้น แล้วก็สีก็เริ่มที่จะเปลี่ยนที่มาจากออกสีเหลืองอมอ่อนๆมาจากไข่ปูนะตัวนี้ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้มีกลิ่นหอมของปูแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เรามาใส่กะทิที่เราผสมหมูสับลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของพริกค่ะ เราจะต้มพริกให้นิ่มก่อนนะ ให้ใส่ส่วนของพริกลงไปค่ะ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งใส่หอมแดงไปนะ เพราะหอมแดงถ้าเราต้มนานมันจะเป็นน้ำนะ ให้เราใส่พริกอย่างเดียวค่ะ ส่วนของพริกนะ ทุกสีเลยลงไปเลย ทำหลนเนี่ยเราอย่าใช้ไฟแรงค่ะ ให้เราใช้ไฟกลางมาทางอ่อนก็พอค่ะ ให้เขาค่อยๆสุกค่ะ กะทิของเราน่าจะได้ข้นค่ะ เมนูนี้ต้องการความข้นเท่านั้นค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เมนูนี้นะ รสชาติจะออกหวานอมเปรี้ยวค่ะ ให้เราลองชิมดูนะ ถ้าขาดเค็มให้ใส่เกลือค่ะ เพราะบางครั้งเนาะปูของแต่ละเจ้าค่ะ มีความเค็มที่ไม่เท่ากันนะ บางคนนี่เค็มเค็มมาก บางคนก็เค็มกำลังดี แต่สูตรของอุ๋ยยังไงก็ต้องใส่ค่ะ เพราะอุ๋ยใช้ปริมาณของปูค่อนข้างที่จะน้อย สำหรับของปูเค็มนะ แล้วอุ๋ยก็ผสมปูจืดไปด้วยค่ะ ให้เราใส่เกลือลงไปเลย สำหรับใครใช้ปูเค็มแบบล้วนๆเลยนะ แล้วก็มีความเค็มค่ะ ก็กะดูนะสำหรับเกลือ แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมรสเนาะที่ถูกใจค่ะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะ ไม่อย่างนั้นมันจะงวดแห้งเร็ว แล้วที่สำคัญค่ะจะ กลายเป็นว่าจากข้นกลายเป็นเหมือนแห้งนะคะ แล้วเราก็ชิมรสเลยค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาติถูกใจแล้วนะ รสชาติก็ลงตัวแล้วค่ะ ให้ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ต้มหอมแดงนานนะ เพราะถ้าเกิดเราต้มหอมแดงนานค่ะ มันจะเป็นน้ำนะ เราแค่ให้เขาพอสุกค่ะ เขาสุกเร็วอยู่แล้วนะ เพราะเราหั่นบางเนาะ เมื่อหอมแดงสุกแล้วนะ ให้เราใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ เวลากินเนาะ จะได้มีเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยนึงค่ะ เท่านี้ค่ะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับเมนูหลนปูเค็มค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ